บานงาม งาม งามเลยครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ เจอกัน ก็เจอแต่ในป่าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เข้าป่าคือเก่าเด้อพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้ผมจะมาคนเดียวเลยครับ แต่ช่วงเช้านี่จะไปมาสองคนอยู่ แต่รอบบ่ายนี่ผมสิชอบมาคนเดียว เพราะว่าก็มาขี่รถหาเลาะเบิ่งแถวๆโพนเด้อพี่น้อง แถวบ่อนที่เคยเก็บ สิมาหาแต่บ่อนเคยเก็บเด้อครับผม เดี๋ยวก็ไปลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่มื้อนี้ เมื่อวานนี่ก็ไปคนเดียวเด้อครับ รอบบ่าย ก็ได้เห็ดตับเต่าหลายเติบ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายคลิปลง พลาดเลยครับ ได้หลายเติบเด้อเมื่อวานนี้ มีแต่ดอกงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอบนี้เบิ่งสิหมานบ่ ตอนถ่ายคลิปนี่สิหมานบ่ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับผม ไข่พี่น้อง จุ่มงามๆเลยครับ โอ้ จุ่มพี่น้อง แดงแล้ว เฒ่าเลย เอาบ่ได้ มีแต่เห็ดเฒ่าเลยพี่น้อง เอาเลาะเบิ่งนำโพนเด้อพี่น้อง โพนนี่ก็เคยเก็บเด้อพี่น้อง เห็ดไข่ แต่บ่รู้ว่าเขาสิมีหรือบ่ แต่โพนส่วนมากเห็ดไข่ออกนี่ คนเขาจะรู้เด้อครับ คนเขาจะย่างใส่ย่างใส่เลย คนในพื้นที่เนี่ยเขาจะรู้ โพนนี้ผมก็เคยเก็บ แต่เบิ่งรอบนี้จะมีบ่ แต่บ่มีฮอยคนเขี่ยเด้อครับ อย่างที่ผมเก็บแต่ก่อน อ๋อ มีอยู่พี่น้อง จุ่มหนึ่ง งามๆอยู่เด้อพี่น้อง ตับเต่าพี่น้อง ดอกหนึ่ง บ่อนนี้ น่าจะมีคนมาเก็บไปแล้วครับ เพราะว่าเห็นมีแค่ดอกเดียว ที่จริงน่าจะมีหลายกว่านี้ครับ ตับเต่าพี่น้อง งามเลยครับ วันนี้ยังเหลือเด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่ได้เข้ามาเบิ่งครับ มันเลยเหลือครับวันนี้ เหลือหลายดอกเลยพี่น้อง นำแถวๆนี้ ดอกนี้บานเพอเบอเลยพี่น้อง ยังบ่ทันแก่เลยครับ บานซื่อๆ ดอกบาน เมื่อวานนี้ได้แต่งามๆเลยเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้ คนเริ่มเข้าป่าเลยครับ เพราะว่าเห็ดมันจะเริ่มออกแล้ว คนก็เริ่มเข้าป่า แต่ป่าบ้านตะของนี่ผมบ่ค่อยได้เข้าครับ ผมสิไปทางอื่นซะมากกว่า เดี๋ยวไปลุ้นนำกันอีกครับ บานงามเลยพี่น้อง สองดอกครับ หรือว่าดอกเดียว แต่เห็ดข้าวแป้งด้วยครับ เนาะ เห็ดเผิ้งคาม สองดอกงามๆเลย กำลังจูมเลยครับนี่ ตัวนี้กระบงกือกัดเลยครับ นี่พี่น้อง ดอกใหญ่เลยครับ พี่น้อง ดอกใหญ่เด้อครับนี่ เกือบสิแก่เด้อครับ ดอกเน่าพี่น้อง กระบงกือ ได้แต่ขาครับ จูมหนึ่ง ได้แต่ขาเลยครับนี่ เอานี่ จูม นี่ดอกนี้งามๆเลยครับ นี่เป็นตะไคร้เลยพี่น้อง สองดอก อู้ย อันนี้เหลือแต่ขา โอ้ พี่น้อง เป็นสันเลยครับ เห็ดเบื่อเด้อครับ กินบ่ได้ตัวนี้ ตัวนี้ เบิ่งกระบงกือกินเหลือแต่ขาเลยครับ โอ้ พี่น้อง สามดอกพี่น้อง แนมเห็นบ่ครับคุณ ซูมพี่น้องเบิ่งก่อน จะค่อยเข้าไปใกล้ครับ งามเลยครับ สามดอกครับผม เอ้ย มาหลบมา พี่น้อง ตัวนี้สองดอก อันนี้ดอกหนึ่งครับ มารอบนี้บ่พลาดเด้อพี่น้อง มานกระบงกือกินไปดอกหนึ่ง เห็ดแฝดพี่น้อง เห็ดแฝด เกือบสิแก่เด้อครับนี่ แต่บ่แก่ครับ พอดีอยู่ แต่ดอกแก่ผมก็บ่เอาไปครับ ถ้าแก่จะจัดผมก็สิทิ้งไว้ครับ เอาไปก็บ่ได้กินคือเก่า หม่องนี้มีจูมเขาเด้อพี่น้อง จูมน้อยๆครับ กระบงกือกระเจาะ นี่ ดอกบานเต็มกระตาเลยเด้อพี่น้อง มาผู้เดียวกับหมานอยู่เด้อครับ จูม โอ้ หม่องนี้ได้สี่ดอกอยู่เด้อพี่น้อง ถ้ากระบงกือบ่กินก็ห้าครับผม กระบงกือกินเหลือแต่ขาพี่น้อง นี่ครับ สองดอกพี่น้อง ข้างใน ได้ผักติ้วพร้อมเด้อครับมื้อนี้ งามเลย มื้อนี้ก็ได้อยู่เด้อครับผม ส่วนมากก็มีแต่เห็ดไข่เด้อครับ ดอกงามๆเลย ทั้งจูมทั้งบานทั้งเห็ดตับเต่านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้ของแถมนะครับ ผักติ้ว แต่ผักติ้วนี่หลายโพดดอกนำป่านี่ ถ้าสิเก็บเอาน่ะหลายโพด เดี๋ยวเข้าบ้านเด้อพี่น้อง เข้าบ้านเด้อครับผม ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 กว่าๆแล้วครับ บ่ายโมงบ่าย 2 นี่แหละ เดี๋ยวเข้าบ้าน เดี๋ยวก็มื้ออื่นเจอกันใหม่นะครับผม มื้ออื่นก็สิเจอแบบแพ็คคู่นะครับ แพ็คคู่ก็หมายถึงว่าไปสองคนละมื้ออื่น ก็สิไปป่าเห็ดเผิ้งคือเก่าเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งที่เคยไปเก็บแหละ เห็ดเผิ้งสาด เห็ดเผิ้งหวานเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ